สวัสดีครับ ผมจากบริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวเครื่องวัดความหนาผิวเคลือบนะครับผมหรือเครื่อง coating นั่นเองนะครับ ที่จะมารีวิววันนี้ก็จะเป็น 2 โมเดลนะครับผม MK04 เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นแบบไร้สายและมีสายนะครับผมสองเครื่องนี้ต่างกันยังไงนะครับผมสำหรับการใช้งานหรืออุปกรณ์ที่มาในเซตเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นใบ cer ใบรับประกันคู่มือ manual นะครับ แผ่น substrate Ferrous Non-Ferrous แล้วก็แผ่นฟิล์มสำหรับ calibrate นะครับเนี่ยสองเครื่องนี้จะมีอุปกรณ์มาเหมือนกันเลยนะครับ แต่ต่างกันก็คือตัวเครื่องนะครับ ผมตัว ใช้งานเนี่ยครับผมก็จะต่างกันตัวนี้เป็นแบบไร้สายนะครับ ก็คือ probe เนี่ยติดกับตัวเครื่องเลยเวลาใช้งานก็จะ ค่อนข้างจะทัดรัดพกพาง่ายนะครับ ผมกับอีกเครื่องนึงเป็นแบบ มีสายนะครับ ผมตัว probe ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมมีสายสำหรับใช้งานนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ ผมข้อดีข้อแตกต่างกันก็คือตัว ไร้สายนะครับ ผมจะพกพาง่าย แต่จะไม่เหมาะกับพื้นงานที่มีขนาดเล็กหรือว่าที่เป็นซอกนะครับ ผมส่วนตัว มีสายนะครับ ผมก็จะเหมาะกับชิ้นงานที่มีขนาดเล็กหรือว่ามีพื้นที่ที่ เป็นซอกนะครับ ผมสำหรับตัวมีสายเนี่ยก็สามารถแหย่โผล่เข้าไปในตามซอกตามรูได้นะครับ ผมแต่ถ้าเป็นตัวไร้สายเนี่ยอาจจะติดนะครับ ผมก็จะต่างกันที่พื้นที่การใช้งานนะครับ ผมส่วน การใช้งานข้างในเนี่ยเหมือนกันนะครับ ผม เมนู การ calibrate หรือการอ่านค่าหรือสเปคนะครับ0ถึง 1,500 วัดความหนาได้0ถึง 1,500 ไมครอนเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับผมสำหรับการใช้งานวิดีโอสอนการใช้งานเครื่อง MK04 นะครับผมเรามีรีวิวไปแล้วนะครับ ลูกค้าสามารถไปดูได้ตามลิงก์ที่แปะให้นะครับผม สามารถไปดูตามลิงก์นั้นได้เลยนะครับ เครื่องเนี่ยทั้งสองเครื่องใช้งานเหมือนกันนะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีคำถามหรือสนใจนะครับผมว่าจะใช้ตัวไหนหรือชิ้นงานตัวเองเหมาะกับตัวไหนนะครับ ผมก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ www.itokin2000 นะครับผมหรือ line @itokin2000.com นะครับผมหรือสายด่วนโทร 0887777277 นะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ